ทำไมเราต้องแสวงหาคำว่าดีหรือว่ารสนิยมที่แบบ perfection หรือ luxury มันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันมีโลกมากกว่าโลกตรงนั้น อาจจะถึงเวลาที่เราต้องฟังเขาละ สวัสดีค่ะ ชื่อชมวรรณ วีระวรวิทย์นะคะ คือชื่อเล่นชื่อดิวหรือก็จะเรียกตัวเองว่าดิวแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็น Creative Director ของแบรนด์ชื่อ Philip Huang จริงๆ เป็น Co-founder ด้วยแหละ เราก็เริ่ม Philip Huang มาประมาณ 4 ปีที่แล้วที่นิวยอร์กเป็นชื่อสามีอะค่ะ ก็คือร่วมด้วยกัน ทั้งสองคนก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรที่แบบใช้มือทำอะค่ะ ร่วมงานกับคนอื่น อย่างเช่นเหมือนกับแบบคนที่เขามีความเชี่ยวชาญในการทอผ้าในการย้อมผ้าอะไรเงี้ย เราก็เห็นว่าแบบที่เมืองไทยก็มีครามสกล เราก็ขับรถกันไปที่สกลนครแล้วนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราทำอยู่เวลานี้ก็คือแบรนด์นี้แหละ แต่จริงๆแล้ว vision ของแบรนด์เราคือมากกว่าที่จะทำแบบเสื้อผ้าขายอะคือสิ่งที่เราอยากจะเป็นเราน่าจะ position ตัวเองมาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเป็น vehicle เราก็ทำงานกับหมู่บ้านก็คือเป็นกลุ่มทอผ้าย้อมผ้าที่สกลนคร ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 3-4 กลุ่ม ตอนนี้เราก็เป็นเว็บไซต์ออนไลน์เราก็เพิ่ง launch แบรนด์ไปที่ Paris Fashion Week แต่เพราะว่าโควิดมันก็เป็นดิจิทัล ดิวคิดว่าเทรนด์โลกตอนนี้อะค่ะ น่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่จะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ support งานหัตถกรรม งานคราฟต์งานที่ทำด้วยแบบมืออะค่ะ เพราะว่ามันนานมากแล้วที่แบบเหมือนกับทุกคนคิดว่าทุกอย่างมันต้อง perfect อะ mass production คือ the way forward automation สิ่งที่มันแบบทุกชิ้นเหมือนกันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะเปลี่ยนไป 2-3 ปีที่ผ่านมาที่คนแบบคิดแล้วว่าทำไมเราต้องแบบขบวนการผลิตขบวนการ production ถึงต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเราต้องแสวงหาคำว่าดีหรือว่ารสนิยมที่แบบ perfection หรือ luxury มันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น แล้วดูคิดว่ากระแสก็มาแล้วไงว่ามันมีโลกมากกว่าโลกตรงนั้น อาจจะถึงเวลาที่เราต้องฟังเขาละว่าในการทำหัตถกรรมอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ product มันคืออะไร แต่มันเกี่ยวกับทั้ง process แล้วมันเกี่ยวกับ history อะเกี่ยวกับเรื่องที่เล่ากันมา คือตอนแรกที่เปิด PDF ก็เห็นคำว่า fluidity เราก็รู้สึกว่า wow this is really cool คือ SACICT เนาะพอเราคิดถึงแบบ structure อะไรก็ตามที่เป็น institution ที่เก่าที่มีมานาน เราก็ไม่คิดว่าเขาจะ embrace กับไอเดียของ fluidity อะของความเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลง ก็คือเหมือนกับ impression แรกพอเห็นก็แบบรู้สึก happy มากเลย ที่มีเหมือนกับ manual อะไรที่สามารถที่จะเชื่อมโยงคนหลาย ๆ คน เชื่อมให้เขามาอยู่ด้วยกันได้ โดยที่เขารู้ โดยที่ไม่ต้องมีใครบอกเขาว่าเขาจะเป็นตัวของตัวเองได้ 100%รู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็ประทับใจที่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง Now สุดๆ เทรนด์ที่ชอบที่อยู่ใน source book นี้ค่ะ ก็คือถ้าเกิด fluidity เป็น umbrella จริงๆ เราชอบทั้ง 3 categories เพราะรู้สึกว่ามันสามารถ blend ด้วยกันได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ แล้วจริงๆ เราชอบที่ทาง trend book เนี้ยเอาคำว่า circularity กับ craft มาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่เราสามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่า circular design หรือ circular economy มันสามารถที่จะมา apply ได้กับไอเดียของ craft เรารู้สึกว่า craft จริงๆ มันเป็นอะไรที่ใหญ่มาก พอมา apply กับ craft circularity แล้วเนี่ย ชอบที่ทาง Trend Book Focus ก็คือหัตถกรรมเนี่ยสามารถที่จะเอา waste ที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรม คือ waste ที่เราพูดถึงเมื่อกี้อะค่ะว่าเฮ้ยแบบวิธีการผลิตมันทำให้มันมีแบบ overstock เยอะมากอะคือจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับมนุษย์เนาะที่จะมาคิดว่าเราจะใช้มือเราหรือเราใช้ความ creativity ของเราเพื่อที่จะประดิษฐ์อะไรใหม่ขึ้นมาได้ คือจริงๆ มันทำให้ขบวนการดีไซน์แล้วขบวนการเล่าเรื่องยากขึ้นนะคะ มันไม่ได้ทำให้ง่าย แต่ว่าไอ้ความยากนี่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเป็นง่ายมันก็ไม่สนุกปะ <laughs> อยากจะแนะนำหนังสือ SACICT Craft Trend 2021 สำหรับใครก็ตามที่สนใจเรื่องหัตถกรรม เรื่องความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็อยากที่จะเห็นว่าเทรนด์ณเวลานี้ในโลกหัตถกรรม ในโลกดีไซน์ หรือในโลกแบบกว้างๆเนี่ยสามารถที่จะ relate กับเรายังไงในการเป็น creative สำหรับใครที่สนใจรับเล่ม SACICT Trend Book นะคะ สามารถที่จะไปรับได้ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศค่ะ แล้วสำหรับออนไลน์ก็คือไปได้ที่ www.sacict.or.th ค่ะ